สวัสดีครับทุกคนนะครับ วันนี้อยู่กับผม ExZenFire นะครับ วันนี้เราอยู่ในเกม Minecraft นะครับ โอเคเลยทีเดียวสำหรับ EP นี้ผมก็จะมาสอนสร้างโบสถ์คริสต์กันนะครับ อันดับแรกครับปูบล็อกยาวเลยครับ10บล็อก 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ปูสักประมาณ20บล็อกนะเป็นโบสถ์หลังเล็กๆนะ เอาครับตรงนี้ก็ 1 2 3 4 5 6 7 8 เท่านี้นะครับ ตรงนี้ครับก็ปูเข้าครับ มันจะเป็นโบสถ์หลังเล็กๆนะครับเดี๋ยว EP หน้าผมก็จะมาสร้างโบสถ์หลังใหญ่เนาะ ก็รอติดตาม EP หน้านะครับ EP อันนี้ก็ EP 61 แล้วนะครับก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe กดติดตามให้ผม ExZenFire ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ผมครบ1 ล้านคนนะครับ โอเคนะครับ แล้วก็จะเอาบล็อกไม้มา บล็อกไม้ปูครับ ปูครับ โอเคครับปูเข้ามาครับ โอเคครับปูเข้ามาครับ โอเคครับปูเข้าแบบนี้นะ โอเคครับปูเข้ามาประมาณนี้นะ ปูบล็อกเข้ามาครับ โอเคปูอีก โอเคครับ ตรงนี้ครับปูครับ เข้ามาครับ โอเคครับ ได้ประมาณนี้แล้วเนาะ จากนั้นแล้วก็ทำเสาครับ 1 2 3 4 ครับ 1 2 4 ประมาณนี้ครับ ประมาณนี้ โอเคครับ ปูเพิ่มมาอีก1บล็อกดีกว่า 5 บล็อก 6 บล็อกแล้วกัน <coughs> ปูเข้ามาแบบนี้นะครับ ใครอยากให้ผมทำคลิปอะไรก็กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ กดติดตามให้ผมครบ 500 คนนะ เหมือนที่ผมบอกไปในคลิปที่แล้ว น้องๆ อย่าลืมนะครับ แวะเซเว่น อย่าลืมซื้อฟาร์มเฮาส์ด้วยนะครับ อย่าลืมซื้อนะ อร่อยนะ ฟาร์มเฮาส์เป็น อร่อยครับ กินตอนเช้า โอ้โห อิ่มเลยครับ ทำงานได้เลยครับ ฟาร์มเฮาส์ครับ สีมีหลายแบบนะ น้องๆก็อย่าลืมไปซื้อนะครับ ฟาร์มเฮาส์นะครับ ตรงนี้ครับผมก็จะทำเป็นหลังคานะ ประมาณนี้เดี๋ยว ผมขอทำหลังคาแป๊บนึง โอเคครับ ก็ได้ประมาณนี้นะครับ ต่อไปครับจะเป็นหลังคานะครับ ตกแต่งหลังคาแล้วก็มีเครื่องหมายบวกด้วย เป็นเครื่องหมายของศาสนาคริสต์นั่นเองนะครับ ซึ่งพี่ก็นับถือพุทธเนาะ ผมไม่ได้นับถือคริสต์หรอก ผม ดูโบสถ์แล้วมันสวย ผมเลยเอามาทำนะ น้องๆคอมเมนต์บอกผมด้วยนะ ใครนับถือศาสนาคริสต์ ใครนับถือศาสนาพุทธ ใครนับถืออิสลามนะ คอมเมนต์บอกผมด้วยนะ พี่ EXZENFIRE ถามว่านับถือศาสนาอะไรผม พุทธนะ นับถือพุทธนะครับ อยู่นครนะ ผมนับถือพุทธ นับถือพระพุทธเจ้าดีสุดแหละ สำหรับผมนะ โอเคครับ ตรงนี้ครับ โอเคครับ แล้วก็ <coughs> เฮ้ย มึงอย่าใส่เข้าไป ประมาณนี้นะ โอเคครับ แล้วก็เรียงไปเลยครับ เดี๋ยวผมขอทำหลังคาก่อนนะ โอเคครับ ต่อไปครับเป็นเครื่องหมายของเครื่องหมายบวกนะ ประมาณนี้นะ โอ้โห สวยเลยอะโบสถ์ผม ต่อไปครับผนังครับ ตกแต่งนิดนึงครับเพดาน โอ้โห ด้านบนจะเป็นประมาณนี้นะ ทำเครื่องหมายบวกด้านบนด้วยนะ อือหือ โบสถ์คริสต์นี่ใหญ่มากเลย โอเคครับ ไป ทำผนังต่อดีกว่า โอเคครับ โบสถ์คริสต์ก็ได้ประมาณนี้นะ ต่อไปครับ กระจก โอเคครับ ใส่ กระจกอันนี้นะครับ ประมาณนี้ อือหือ ก็จะเป็นหน้าต่างนะครับ ขออภัยด้วยนะ ที่ผมไม่ค่อยได้พูดนะ ขออภัยด้วยนะ ครับน้องๆ พี่ไม่ค่อยได้พูดอะนะครับ โอเคครับ ได้ประมาณนี้ โอเคครับ ก็จะได้ประมาณนี้ โอเคครับ เสร็จแล้ว ไม่ตรงว่ะ โอเคครับ ประมาณนี้ ใส่กระจกครับ โอเคครับ ใส่กระจกเสร็จแล้วเนาะ โอ้โห สวยจริง เออใช้ได้เลย โอ้โห <coughs> ใช้ได้เลยอะ โอเค โอ้โห โบสถ์คริสต์ใช้ได้เลยอะนะ ตรงนี้เป็น เดี๋ยว โตให้หลักธรรม ประมาณนี้นะ โตให้หลักธรรม ต่อไปครับเป็นที่นั่ง เฮ้ย มึงพาม้าเข้ามาทำไมในโบสถ์ เฮ้ย มึงพาม้าเข้ามาในโบสถ์ เฮ้ย เฮ้ย มึงเข้ามาบล็อกที่กูทำไม เฮ้ยกว่าจะฆ่าอูฐได้สักที ตรงนี้ อือหือ ตรงนี้เป็นกางเขน ประมาณนี้นะครับ ในโบสถ์ก็จะประมาณนี้โอ้โหเดี๋ยวเราไปตั้งทำเก้าอี้ก่อนเลย โอ้โหใหญ่จริงโบสถ์นี้ โอเค ใส่ตรงนี้ไป โอเคครับประมาณนี้ เพิ่มอีกตัวหนึ่งก็ได้เก้าอี้ โอ้โห นั่งได้หลายคนเลยนะโบสถ์เนี่ย กี่ตัวเนี่ย 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 7 18 18 ตัวครับเก้าอี้ โอ้โห นั่งได้หลายคนอะ โอเคครับ จากนั้นแล้วก็เอามาใส่ประตูครับ โอเคครับ ใส่ประตูครับ ประมาณนี้ครับ แล้วก็ใส่เป็นพรมนะครับ พรม โอ้พรมด้วย ประมาณนี้นะ ทางเดินนะครับตรงนี้ โอ้โห โบสถ์เสร็จแล้ว สวยเลยอะโบสถ์เนี่ย โอ้โห ลืมใส่กระจกด้านบนอีกแล้ว ใช้ได้ ว้าว เดี๋ยวปรับเวลาก่อน ว้าว สุดยอดเลย โอ้โห ได้ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ ต่อไปครับเป็นทำเป็นรั้วนะครับ เป็นรั้ว ใส่รั้วเพียงพอเนาะ โอ้โห เสร็จแล้ว เดี๋ยวพาทัวร์โบสถ์ดีกว่า ด้านบนก็จะเป็นกางเขนนะครับ แล้วก็ด้านใน เดี๋ยวไปดู ประตูวันนี้เวลาก็จะปิดนะ นี่ ว้าว โอ้โห สวยเลยอะ แล้วตรงนี้เป็นที่ ให้ทำ มาฟังสวดมนต์โอ้โห ดูเก้าอี้ดิ ว้าว สุดยอดเลย งั้นเป็นว่าสำหรับคลิปนี้ เดี๋ยวเจอใหม่ในคลิปหน้านะครับ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดติดตามเป็นใจให้ผม ExZenFire นะครับ ทุกคนก็อย่าลืมไปติดตาม IG ผมด้วยแล้วกันนะครับ และ YouTube ขอให้กดติดตามให้ถึง1 ล้านคนนะครับ เราเจอใหม่ในคลิปหน้าอย่าลืมติดตามผมด้วย ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับ เดี๋ยวเจอใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิป นี้น้องๆก็ ถ้าน้องๆอยากจะ กินขนมปังฟาร์มเฮาส์นะ ก็ไปซื้อได้ที่ 7-Eleven นะครับ มี2สีนะครับ คือ มีหลายแบบนะ ขนมปังฟาร์มเฮาส์น้องๆก็อย่าลืมไปซื้อกินนะ เจอใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ